ส่ได้พอดีเลยเว้ย
ใส่ได้วันนี้
อืม
เออ
มันดีใจมาก
ลูกเราสูงว่ะ
มันยาวอ่ะ
มันน่าจะตัวพองพองพองกว่านี้นะ
อ่ะ
ดีใจดีใจ
ได้แล้ว
ได้พอดีแหละ
อย่างที่อยากได้ติดกิฟต์ให้ลูกดิ
ชุดไดโนเสาร์ใช่ไหม ชอบปะ
โอ
ที่หนูไป้เจอมาใช่ไหม
เออเคยได้เว้ย ตัวเขียวเลยลูก
ที่ที่หนูไปเจอมาใช่ไหมไดโนเสาร์แบบนี้เลยปะ
มามาค่ะขอขอ
เขาเดินมา
ใส่หัวด้วย
เขาเดินมาแล้วเลยบอกว่าป๊าป๊าเรียกได้ไดโนเสาร์เหรอ
ใส่บนด้วยดิจะได้แน่น
ไหนหันมาสิ
ไหนอะ
ๆกระมุงบนอ่ะเออ
เออ
ได้เลยดูเย็บเลย
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
ดีใจมากเลยอ่ะ ไหนหันมายิ้มให้มา
เออ
อ่าบามาเลยเป็นไดโนเสาร์ไปให้มาให้มาดูดิยิ้มดิ
เออ พอดีเลยอ่ะ
ของครับมามายัง
ครับมายัง
ตัวก็เล็กเลย
ครับมามายัง
ครับ
จุ๊บ
อ่ะยืนยืนเฉยๆมาถ่ายรูป
ไหนมองมาก่อน
จบจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
อ่ะยืนเฉยๆอ่ะ
อ่าไดโนเสาร์
อ่ะยืนดิ ยืนแล้วทำท่าเหมือนป๊าป๊าตัวเองทำท่าเป็นไดโนเสาร์เป็นพ็อปเป็นตัวอย่างให้ลูกดิ
ไหนยืนทำท่าไดโนเสาร์ดิทำอย่างนี้
ตัวเองยืนดิ
ทำอย่างนี้ก่อนยืนก่อน
ทำท่าอย่างนี้ดิ ทีเล็กยืนดิ
ยืนอย่างนี้อ่าอย่างนี้อย่างนี้
ดูทำหน้าดิ ดูทำหน้าดิ
อ่ามองกล้องมองกล้องย่าไดโนเสาร์ทำง่าไง
วางกล้อง
ทำได้ทุกอย่างเขาทำได้ทุกอย่าง
สมใจอยาก
ไดโนเสาร์ทำท่าไงย่า
เมื่อลูกเราอยากเป็นไดโนเสาร์นะคะ
เอาใส่ได้เฉยเลย
เราต้องทำให้ลูกเราได้ทุกอย่างค่ะ
เออ ตอนแรกคิดว่าตัวยาว
ไหนดูหลังดิหันหลังดิ
พอดีแหละ
ไหนหมุนตัวดิ
โอ้ไดโนเสาร์คานงั้นเหรอ
โอ้ยไดโนเสาร์คาน
เดี๋ยวก็มาเดินมาเดินมาคานมาเดินมาเร็วคานมาอุ้ย
อุ้ย ลื่น โอ้ยเป่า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 
ไดโนเสาร์ลื่น ไม่เป็นไรไม่ ไม่เป็นไรลูก
น้ำตาก่อนมาเช็ดน้ำตาก่อนลูก
โอ้
อืมอ่อนแอ
เขากำลังจะหัวโขกอยู่
อ่อนแอ
เฮ้ยไดโนเสาร์แข็งแรง
ไดโนเสาร์
ไหนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ต้องแข็งแรงรู้ไหมไดโนเสาร์ไม่ร้องไห้นะรู้ไหมลูกทำป้าเป่าหัวให้
เจ็บ
เช็ดน้ำตาให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปใหม่อ่ะ
เพียง หาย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 
เช็ดน้ำตาเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปใหม่
นี่แหละเอาคลิปเบื้องหลัง
ให้สาวน้อยหายนะลูก โอเคไหมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมไม่พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมดังๆเลยพร้อมไม่พร้อม
สู้ไม่สู้
โอเค สู้ไม่สู้สู้สู้อ่ะไปมาเอาใหม่เอาใหม่
อืม
ฮึบ
ไหนหมุนตัวดิไดโนเสาร์
ไปหลอกไอ้ส้มอ้าวมาหลอกยายเลยลายยายเฉาไปเลียจมูกยายไปกัดยายดิยายเฉาไม่ไม่ยายเฉาไม่กอดปังงี้ลูกอ่ะ
หมุนหางดิ อืม ชุดพอดีเลยเธอ
อ่ะอึ๊บยืน ยืนครับ ไหนไปให้ไปไหนส้มจุ๊บยายยายจุ๊บยายก่อนเร็วบอกยายน่ากลัวไหม ไหนทำเสียงอย่างนี้ด้วยทำเสียงอย่างนี้ด้วยตายน่ากลัวไหมใช่ไหมทำไงทำไงทำเสียงยังไง
จะบอกว่า ตื่นเช้ามาฝนเมื่อคืนนี้นะ
ชอบปะ
มันบอกว่านอนยาย
มันมีชุดหนึ่งปะเนี่ย
นอนยาย
มีเธอไปเอามาดีอีกชุดหนึ่ง
ป๊าป๊ามีชุดหนึงด้วยเอาไหมสนใจไหม
แล้วแม่มันไปนอนปะ
มัน
อ่ะสนใจนะ
พ่อมันก็มาส่ง
อุ๊บ อ่ะไปไปจุ๊บยายก่อนไปหอมยายก่อนยายให้ยายสั่งให้ป๊าซื้อมาให้จุ๊บยายก่อน
พ่อเขามาส่งที่ห้อง ส่ง ส่งส่งที่ห้องจ้ะ
อืม ไดโนเสาร์น้อยของฉัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวลื่นอีก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมุนตัวดิ หมุนตัวดิ เอ้ย มีหางด้วย
เออไดโนเสาร์วันนี้เป็นไดโนเสาร์เลยนะเอาชุด
นั่นไงหางยาวน่ะ
ไม่เอา
มันควรเอาเอานะ
เรามีงานหลังวะ
คานมาเร็วไดโนเสาร์ คานมาเร็ว ใครคือไดโนเสาร์ โอ้ยหอมขาอีก อืม
ชอบจริงเลย
อืมอืมยืนขึ้นหมุนตัวดิ หมุนตัวเป็นวงกลมดิ
ไดโนเสาร์นี่อันนี้ถ่ายรูปให้มันดูดิว่ามันเป็นตัวไหนอ่ะ
ถ่ายอยู่ มันเป็นไดโนเสาร์
มัน
ยังมีหาง
มีหางเอาหางมาดมดิ อืมอืมอุ้ยแพ้ยี่เหลวห้ามไปเช็ดเท้าไปโดน อุ้ยระวังหัวโขกอีกนะลูก ชอบไหม ได้ใส่แล้ว
ไม่มีหางด้วย
มีหางด้วยนะ
มีหางด้วย
อืม